แต่ว่าถ้าเฮาไปเว้าเอาว่าไร่ละ 350 บาทเด้อ ปั่น ข่อยปั่นให้สองรอบจั่งซี้ เบิ่งคือแพงแม่นบ่เอา แต่ว่าเฮาก็ต้องมีหลักการในการเว้า นามันเป็นสองแถวจั่งซี้ แถวละ 5 ไร่แม่นบ่ เฮาก็ว่า ขอเพิ่มไร่ แถวละ 500 ซะติแม่ ปั่นให้สองเที่ยวก็ว่า อันนี้ก็ส่ำปั่นสองเที่ยวล่ะพี่น้อง แนวนี้ เที่ยวเดียวนี่ก็ละเอียดงามอยู่ครับ เพราะว่าแข้วลาวเต็มแฮง อันแม่นเฮาว่าเอาไร่ละ 350 จั่งซี้ เบิ่งคือแพงหลายบาทนี่ โอ้ คือว่าแพงแท้บ่ว่า แต่ว่าเอาไร่ละส่ำเก่าหั่นติแม่ แต่ว่าขอเติมอีกแหน่จักแถวละ 500 นาไปสองแถวก็ 1,000 ก็ส่ำเก่าพี่น้อง ราคาก็ส่ำเป็นไร่ละ 350 คือเก่า เอา มันเป็นกลยุทธ์ในการเว้ากับลูกค้าเด้อครับ มันก็มีสูตรในการเว้าอยู่นะครับผม บ่แม่นว่าเฮาสิไปเจาะจงว่าราคาไร่ละโลด เฮาก็มีเหลี่ยมมีลายของเฮาในการออกไปอยู่ ขอเติมเอาว่าซั่น เอาไร่ละส่ำเก่าส่ำหมู่ติแม่ มันหญ้าหลายอยู่ เอาไร่ละส่ำหมู่ล่ะ แต่ว่าขอเติมแถวละ 500 ซะติว่าซั่น มันก็เบิ่งคือบ่หลายแม่นบ่ แถวละ 500 แต่ว่านี่นาสองแถวนะครับ แถวละประมาณ 5 ไร่ หม่องมันเหลืออยู่นี่ นา 10 กว่าไร่หน่อยๆ ฮะ ถือว่าเป็นกลยุทธ์ในการเว้ากับลูกค้านะครับ โอ้ ยังนาสองไฮ่ เกือบเป็นข่อยมาช้ากว่านี้แม่นแล้ว ปั่นสองรอบก็ละเอียดเนียนงามอยู่ครับ แต่ว่าถามว่าหญ้าจั่งซี้มันสิตายบ่ ถ้าฝนมาเลยนี่ก็เขียวขึ้นเลยแหล้วครับ ครับ แต่ว่าหญ้า ถ้าแม่นอยู่นาลุ่มมันก็บ่มีผลดอกหญ้าแนวนี้ ถ้าน้ำมาท่วมมัน มันก็ตายอยู่นะครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่นาเทิงคือจั่งซี้ติล่ะนี่ อันนี้นาเทิงเด้ครับ น้ำบ่ท่วมง่ายเด้นี่ พุ้นละเดือนสิงหาพุ้นเด้นี่ หญ้าแล้วบาดคัก นอกจากสิสมยาคุมยาฆ่าจัดการมัน อ่ะ เล่นรอบสองกันเลยฮะ ตามที่ผมเว้าสู่ฟังครับ มันต้องมีกลยุทธ์ในการพูดนะฮะ นี่ละ เป็นหยังเขาจั่งว่าให้ไปเรียนหนังสือ เรียนเพื่อหยัง เพื่อเอาทฤษฎีครับผม ทฤษฎีในการเฮ็ด ทฤษฎีในการคิด ทฤษฎีในการเว้านะครับ เฮาเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเฮา บางคนนี่เฮ็ดงานเก่งเก่งครับ อ่านงานเก่ง อ่านงานคล่อง แต่บาดนี้ วาทศิลป์นะครับ หรือว่าการเว้า เพื่อนำเสนองาน หรือว่านำเสนอราคา เว้าบ่เป็น อันนี้ก็เบิ่งคือจั่งมันแพงอะนะ บาดถ้าเฮาเว้าบ่เป็นเลยครับ แต่ว่าถ้าเฮาเว้าเป็น เว้าไปเว้ามาก็ราคาก็ตกท่อหมู่เด้ล่ะนะครับ แต่ว่าเฮาอาศัยว่าเฮามีวาทศิลป์ในการเว้านะครับ เว้าโน้มน้าวจิตใจ เว้าจั่งใดให้เพิ่นคล้อยตาม ให้เพิ่นเฮ็ดนำนะครับ ให้เพิ่นว่าราคาที่เฮาเฮ็ดน่ะมันบ่แพงนะครับ มันสมเหตุสมผล แต่ว่าอีหลีมันก็บ่แพงดอกครับ ถ้าตกไร่ละ 350 เพราะว่ามันปั่นสองเที่ยวน้ำมันก็ โอ้ เอาการอยู่เด้ครับ สองเที่ยว 350 นี่ ถ้าแม่นทางอื่นก็ว่าถูกอยู่นะครับ เพราะว่าหยัง ว่าที่เที่ยวเดียวก็ 250 ว่าดิ สองเที่ยวมันต้องเป็น 500 เนาะ คูณสอง บ้านผมมันเครื่องคิดเลขมันถ่านอ่อนครับ สองเที่ยวก็สิ 300 แน่ 350 แน่ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ก็พออยู่ได้อีกครับ แต่ว่าส่วนมากก็เที่ยวเดียวละ มันหลายนะครับ ก็มีผู้อยากไถแต่หัวปี แต่ว่าบ่อยากไถอีก ก็คือจั่งซี้นี่ครับ ก็จั่งได้เฮ็ดให้ แต่ว่าส่วนมากไถไปอาทิตย์เดียวเขาก็หว่านเลยครับ เอาเนียนนะฮะ เอ้ย โอ้ งามครับ งามบาดนี้ งามคักแล้ว เสียงนี่เร้าใจบักขนาดนะครับผม โอ้ย เน็กจนจำคันเร่งเลย โอ้ย โคตร เอา เสร็จแล้วไฮ่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม